สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะ แล้วก็คุณป้า แล้วก็พี่ๆ ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี นะคะ ผ้าที่ชมอยู่นี้นะคะ เป็นผ้าลายปลาค่ะ สีพื้นเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งลายปลาตัวนี้ก็นี่ค่ะ น้องเขากำลังที่จะเริ่มมัดหมี่ของลายปลาที่เป็นพื้นสีเขียวขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็น้องเขากำลังตัดนะคะ กำลังตัดเพื่อที่จะนำไปทอเป็นผืนนะคะ อีกประมาณสักอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์เราก็จะได้เห็นเป็นผืนแล้วนะคะ เดี๋ยวแจ็คก็จะได้นำมาโชว์ให้พี่พี่ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แจ็คว่านะลายปลาก็เป็นลายมงคลอีกแบบหนึ่งด้วยอะค่ะ น่าจะมีไว้ครอบครอง อ่าก็ดีเหมือนกันนะคะ เป็นลายปลาพื้นสีเขียวค่ะ น้องเขาตัดได้นิดนึงแล้วนะคะ อีกต่อไปนะคะ สองผืนนี้นะคะ ก็คือมัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เตรียมที่จะทอเลยค่ะ เป็นลายปลาสีชมพู ม่วงชมพูนะคะ ชิ้นนี้นะคะที่แจ็คชี้อยู่เป็นม่วงชมพูค่ะ ซึ่งแจ็คว่าเป็นสีสดใสมากเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองทอนะคะ เดี๋ยวประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ จะออกมาเป็นผืนนะคะ ส่วนอีกด้านขวามือนะคะ ที่อยู่ติดกันก็จะเป็นลายปลาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นพื้นเม็ด อ่า เป็นพื้นสีเม็ดมะขามนะคะ ตัวนี้เป็นลายปลาเหมือนกันค่ะ อยากรอชมไหมคะ หรือว่าอยากจะจองก่อนก็ได้นะคะ พี่ๆ เพราะว่าจะจะคิดว่านะลายปลานี่ก็เป็นลายมงคลที่ที่น่าจะมีเก็บไว้นะคะ ก็อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะได้มาเป็นผืนแล้วค่ะ น้องเขาจะเริ่มทอแล้วนะคะ เพราะว่ามัดหมี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ สวยงามดีเหมือนกันนะคะ เฉพาะดูเป็นสีนี่ก็โดดเด่นแล้วอะค่ะ สำหรับที่กำลังมัดอยู่นี้นะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นลายขนมปังค่ะ ที่น้องเขาเตรียมต่อจากสามผืนที่ เอ่อ ที่เป็นลายปลานะคะ ที่บอกก่อนหน้านี้นะคะ นี่เป็นลายขนมปังค่ะ ที่น้องเขา เตรียมต่อจากสามผืนนะคะ ก็คงไม่นานนะคะ ไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม อาทิตย์หรือสี่อาทิตย์เนี่ยค่ะ จะได้เห็นเป็นรูปร่างแล้วค่ะ ส่วนมัดหมี่นี้เป็นลายเต่างับค่ะ น้องเขากำลังเริ่มทำครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะลองดูฝีมืออีกทีหนึ่งค่ะ ไม่น่าจะนานค่ะ เดี๋ยวแจ็คจะเอามาโชว์ให้พี่ๆดูนะคะ หรือว่าจะ เอ่อ ลองจองไว้ดูไหมคะ หรือว่าถ้ายังไม่จองยังไม่แน่ใจก็รอชมผืนจริงอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแจ็คจะนำมาโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ พี่ๆรอชมกันนะคะ ตื่นเต้นค่ะ แจ็คก็ตื่นเต้นที่จะรอชมเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ